ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านอีกครั้งนะครับผมกลับมาพบกับผมตะหนวด rpcc กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาจัดรถ Plug-in Hybrid อีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมนะเจ้าคันนี้นี่บอกเลยว่าติดท็อปขายดีของร้านเราเลยนะคุณผู้ชมนะมาปุ๊บหมดมาปุ๊บหมดนะคุณผู้ชมนะวันนี้เอาเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมกับเจ้าคันนี้นะครับผม MG HS PHEV คันนี้นะครับผมเป็นรถ เอส ยู วี Plug-in Hybrid สวยๆอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะสีขาวมุกออปชั่นแน่นมากๆนะครับผมเอามาไล่กันเลยว่าออปชั่นของเขาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคุณผู้ชมนะข้างหน้านี่บอกเลยว่าได้ไฟโปรเจคเตอร์เลนอย่างนี้นะครับผมมี Daytime Running Light จัดให้นะคุณผู้ชมนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาให้นะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมตัวนี้นะครับผมปีโคตรใหม่นะคุณผู้ชมนะปี สองพันยี่สิบสอง ได้ใหม่แบบนี้นะครับผมล้อแม็กใหม่ยางใหม่สีเส้นจัดให้นะคุณผู้ชมนะสวยๆอย่างนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะคุณผู้ชมกระจกมองข้างมันกระจกมองข้างพับไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมสีขาวมุกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคุณผู้ชมนะกระจกเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดมาให้นะคุณผู้ชมมาแล้วเห็นตรงนี้ไหมอ่าตรงนี้คือกล้องสามหกศูนย์นั่นเองคันนี้จัดกล้องสามหกศูนย์รอบคันให้เลยนะคุณผู้ชมในส่วนของด้านหลังนะครับผมก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นแน่นๆมากๆนะครับผมด้านหลังนี่เห็นไหมมีสปอยเลอร์ด้านหลังจัดมาให้นะครับผมมีไฟเบรกดวงที่สามจัดมาให้ในจุดๆนี้นะครับผมกระจกเป็นกระจกไล่ฝ้าเรียบร้อยแล้วมีกล้องด้านหลังจัดมาให้ข้างหลังมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันนะคุณผู้ชมนะฝาหลังของเขานะครับผมถ้าเป็นฝาหลังไฟฟ้าแบบนี้นะคุณผู้ชมนะหรูหราพรีเมียมมากๆนะครับผมใครอยากได้ เอส ยู วี Plug-in Hybrid ใช้ได้ทั้งไฟฟ้าใช้ได้ทั้งน้ำมันจัดคันนี้ได้เลยนะครับสำหรับที่เก็บสัมภาระด้านหลังนะคุณผู้ชมนะก็กว้างใหญ่แบบนี้นะครับผมเบาะแถวตอนที่สองสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวานะคุณผู้ชมนะใครอยากขนของยาวๆใหญ่ๆเนี่ยสามารถขนได้นะคุณผู้ชมนะอุปกรณ์ครบครันนะคุณผู้ชมนะชุดปะยางฉุกเฉินมีให้นะครับผมแบตเตอรี่ของเจ้าคันนี้จะอยู่ทางด้านของด้านหลังนะครับผมก็เรียบหรูแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันว่าภายในจัดอะไรมาให้บ้างนะคุณผู้ชมภายในก็จะกว้างขวางแบบนี้นะคุณผู้ชมนะออปชั่นบอกเลยว่าจัดเต็มมากๆนะครับผมเบาะหนัง two-tone แบบนี้นะคุณผู้ชมนะเบาะเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมออปชั่นแน่นๆพวงมาลัย multifunction อย่างนี้นะคุณผู้ชมนะมีปุ่ม Super Sport ให้ด้วยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้ขับรถขับรถแรงๆเนี่ยกดปุ่มนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะมีปุ่มสตาร์ทจัดมาให้นะครับผมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิตอลทั้งระบบแล้วนะคุณผู้ชมนะสำหรับในส่วนของตรงกลางนะครับผมคอนโซลตรงกลางมีจอ touch screen จัดให้นะคุณผู้ชมนะรับรอง Apple CarPlay Android Auto ครบครันนะคุณผู้ชมนะแอร์เป็น แอร์ Auto เรียบร้อยแล้วนะครับผมเกียร์ออโต้แบบนี้นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าจัดให้นะคุณผู้ชมนะตรงนี้นะครับผมสามารถเปิดมาใส่แก้วน้ำได้ตรงนี้สามารถเปิดออกมาใส่ของจุกจิกได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะและที่สำคัญเจ้าคันนี้นะคุณผู้ชมนะมีสิ่งที่เรียกว่า Panoramic Sunroof นั่นเองก็เป็น Sunroof แบบยาวๆกว้างๆแบบนี้นะครับผมหรูหรามากๆนะคุณผู้ชมแล้วในส่วนของเครื่องเสียงนะคุณผู้ชมนะเครื่องเสียงของเจ้าคันนี้ก็จัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะจัด เครื่องเสียง Bose ให้รอบคันเลยนะคุณผู้ชมนะ Bose เนี่ยบอกเลยว่าจะอยู่ในรถที่แบบหรูๆแพงๆนั้นคันนี้จัดให้เลยนะครับผมเครื่องเสียง Bose รอบคันมาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับผมด้านหลังก็จะกว้างๆแบบนี้นะคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดให้นะคุณผู้ชมนะมีแอร์ตอนหลังจัดมาให้แบบนี้นะครับผมข้างหลังนั่งได้เย็นสบายแน่นอนนะคุณผู้ชมเบาะแถวตอนที่สองสามารถพับกันได้แยกกันซ้ายขวาอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นอ่าก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะพับได้เรียบๆแบบนี้เลยฝั่งนู้นก็สามารถพับกันได้เช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะตรงนี้มีที่พักแขนจัดให้นะคุณผู้ชมนะเรียบหรูแบบนี้เลยสามารถเปิดวางแก้วน้ำได้เก็บของได้นะครับผมสำหรับในส่วนของหน้าเครื่องก็จะเรียบหรูดูดีแบบนี้นะครับผมจัดการมาให้หมดแล้วนะคุณผู้ชมนะไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับผมรับประกันเลยนะครับผมไมล์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีเบนซินนะคุณผู้ชมนะใช้งานควบคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับผมสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้รถแบบนี้นะคุณผู้ชมนะบอกเลยว่าใหม่ๆแบบนี้นะครับผมสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมผมทิ้ง contact ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคุณผู้ชมนะใครอยากได้เจ้าคันนี้นะครับผมทักเข้ามาได้เลยคุณผู้ชมนะเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่ประสานงานติดต่อดูแลให้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ